ต่อไปเราจะมาทดลอง test เครื่องตัดสติกเกอร์ตัด Diamond Gate นะครับผม ตัวที่เป็น ป้ายสำหรับป้ายจราจรนะครับผม ตัวนี้นะครับผม นะครับ โดยวิธีการตัดนะครับ เราจะตัด ด้านหลังของตัว Diamond Gate โดยการสร้างงานเป็นกลับหัวนะครับ แล้วก็สอดตัววัสดุนะครับผมที่เป็นด้านด้านหลังนะครับของ Diamond Gate นะครับ ใส่เข้าไปในตัวเครื่อง
มีอะไรมา ก็ส่วนทางทุกอยู่
ก็ระวังอย่าให้ตัว Diamond Gate งอนะครับผม นะครับ เพราะว่าถ้าขอบ Diamond Gate งอเนี่ยมันจะมาชนกับตัวหัวตัดนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทดลองอการตัดโดยใช้เป็นมีดตัดกระดาษนะครับผม แรงกดที่ สองร้อย นะครับ
ไม่ต้องใช้เยอะมันเรื่องล้างเยอะแค่
speed นะครับผมตัวนี้ นะครับใช้ speed ที่ช้านะครับผมแรงกดที่ สองร้อย offset มีดที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมตัวนี้ ต่อไปเราจะทดลองตัดให้ดูนะครับ
เนี่ยหิงหมดเต็ม หิงเต็มมาก หรือว่าเก็บเต็มแต่ของเก็บไม่เต็มแต่ของหมดใช่ไหม
หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับผมตัวนี้ นะครับ ตัวงานเราก็จะมา เอาตัวงานออกนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เราตัดป้าย นะครับ ตัดป้ายจราจรนะครับ แล้วก็มีคำสั่งนะครับหยุด นะครับตัวนี้
ในไลน์ในไลน์ผู้หญิง
นะครับ นะครับตัวนี้ลอกออกง่ายครับผม
เจ็บเจ็บอะไร
นะครับ ก็ ติดต่อที่ทางบริษัท TECHNOLOGY STORE ได้นะครับผม
เขาบอกจะส่งมาที่ไลน์อ่ะมันไลน์ส่งเปล่าไม่รู้
นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด นะครับผมเครื่องตัดสำหรับ Diamond Gate ครับ สวัสดีครับ